สวัสดีครับ วันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน หกเจ็ด นะครับ สิ้นเดือนพอดีที่จะขึ้นเดือนธันวาในอาทิตย์หน้านั้น ชัดเจนแล้วนะครับ นโยบายของทรัมป์ทุกคนดูนโยบายทรัมป์นะครับ แล้วในการ tax cut ให้กับชาวอเมริกัน แล้วก็ขึ้นภาษีคอนเททั่วโลก นี่คือภาพรวมในการตั้งรัฐมนตรีคือชัดเจนครับ ตั้งอดีตบริษัทน้ำมันขึ้นมาเป็นพลังงาน และตั้ง H ให้มาเป็นเบ็ดเซ็ตมาเป็นรัฐมนตรีคลังเป็น hedge fund ใหญ่ ซึ่งเป็นลูกน้องของจอร์จโซรอสเก่า แล้วก็ตั้งรัฐมนตรีพาณิชย์ ซึ่งมาจากการ trading เช่นเดียวกัน เรื่องการค้าที่จะใช้บิตคอยน์มาเป็นทุนสำรองในการกู้ยืม นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมดที่ทำหาเสียงมา ชัดเจนนะครับ sector น้ำมันอันตรายมากนะครับ ตลอด สี่ ปีข้างหน้าของโดนัลด์ทรัมป์สำนักสำรวจ ซี เอ็น บี ซี ออกมาแล้ว โอกาสที่นโยบายของทรัมป์จะขุดฟอสซิลแข่งขึ้นมาเจอกับพวก โอเปก พลัส ก็มีรัสเซีย ซาอุ รัสเซีย แล้วก็อเมริกา เมื่อทรัมป์ไม่ต้องการ Green Energy ก็ต้องขุดเจาะน้ำมันขึ้นมา ที่จะทำให้น้ำมันถูกลงในปีหน้า อย่างต่ำๆเลยนะ เริ่มต้นด้วย หกสิบ เหรียญต่อบาร์เรล แล้วถ้ายิ่งขุดมากยิ่งขึ้น และโอเปกก็เหมือนกันไม่การสำรองอีกต่อไป จะปล่อยน้ำมันแข่งกัน น้ำมันก็จะถูกลงอย่างที่สำรวจกันไว้น่ากลัวนะครับ สามสี่สิบ ถึง ห้าสิบ เหรียญต่อบาร์เรลเท่านั้นเองในตลอด สี่ ปีข้างหน้า ฉะนั้น sector นี้แหละครับ อยู่ที่ fund manager ทุกคนต้องตัดสินใจว่าจบรอบของ Energy ที่จะต้องขายออกแล้วเข้าสู่ระบบทุนนิยมใหม่ในเรื่องของอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า Green Energy สุดท้ายอเมริกาต้องทำอยู่ดีหลังยุคโดนัลด์ทรัมป์ แต่โดยภาพรวมทั้งหมดที่จะทำอยู่ในขณะนี้ใน สี่ ปีข้างหน้า การเก็บภาษีการค้าเกิดขึ้น สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ของจีนนั้นถูกเก็บเพิ่มขึ้นแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่เม็กซิโกกับแคนาดาจะเจอ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในบาง sector นั้นก็เป็นเรื่องของข้อตกลงในอนาคต ขณะเดียวกันแน่นอนครับ สงครามอิสราเอลได้หยุดในเรื่องของฮิปโปะและยังมีของฮามาสฉนวนกาซาคิดว่าก็คงหยุดก่อนคริสต์มาสแต่ก็เป็นชั่วคราวหรือเปล่าแค่ หกสิบ วันหรือตลอดไปเป็นภาพรวมและสงครามใหญ่จะมาหรือไม่ในปีหน้า ส่วนสงครามยูเครนกับรัสเซียที่โจไบเดนจะส่งนิวเคลียร์เข้าไปจะเกิดปัญหาหนักของโลกหรือไม่ ที่ทุกคนจะไปเก็งกำไรน้ำน้ำมันนั้น ขึ้นมาเป็นจังหวะผม recommend ให้ขายทิ้งเถอะครับ เพราะยังไงซะปีหน้า ห้าหกสิบ เหรียญได้เห็นแน่นอนในตลอดครึ่งปีแรกคือ สอง ปีข้างหน้า ภาพรวมนะครับ เพราะจะขุดเจาะเข้ามา เพราะเขาหาเสียงมาอย่างนั้น จะขายให้เต็มที่ต้นทุนอเมริกา shale oil อยู่ สามสี่สิบ เหรียญ ถ้าลงมาตรงนั้นเขาก็ไม่ได้กำไร ก็เต็มที่อาจจะ ห้าสิบ เหรียญ หกสิบ เหรียญ นี่คือภาพรวม ซึ่งปัจจุบันอยู่ที่ เจ็ด สิบ ถึง เจ็ดสิบห้า เหรียญอยู่นะครับ ขายทิ้ง sector นี้แล้วเข้าไปสู่ sector ใหม่ดีกว่านะครับ คือกลุ่ม banking และก็กลุ่มของ chip supply chain สงคราม เอ ไอ ทั้งหมดที่จะต้องก่อตัวอย่างรุนแรงระหว่างจีนกับอเมริกาแน่นอน และแม้แต่ของ Elon Musk ก็จะผุด mobile ขึ้นมาใหม่ mobile Apple แข่งกัน ของ iPhone สิบหก แล้วของ Huawei Mate เจ็ดสิบ ก็จะแข่งกับของ Elon Musk ที่เป็น Elon Musk Pi ใช้ Starlink เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ก็จะมีผลกระทบหรือไม่ในอนาคตเป็นเรื่องของ Advance กับ True ก็ต้องปรับพอร์ตกันให้ดีในภาพรวม แต่ในระยะ สั้นๆนี้นะครับ ภายใน สอง ปี เชื่อว่าการแข่งขันสูงมากในธุรกิจ เอ ไอ Chip Supply Chain ซึ่งจะเข้าถึงในเรื่องของ พี ซี บี Board และในเรื่องของชิป Semiconductor Supply Chain ต่างๆ แน่นอนครับ ขยายการลงทุนออกจากจีน มาทั่วอาเซียน และในเฉพาะ Southeast Asia ที่ทุกคนพุ่งเป้ามาลงทุนหนักหน่วงแน่นอน ไทยได้เป็นถูกเลือกเบอร์หนึ่งในโซนนี้แน่นะเป็นดูให้ดีนะครับ อยู่ที่รัฐบาลที่จะ ค้ำอยู่ไปใน สอง ปีหรือไม่ อยู่ที่การฟ้องร้องและศาลรัฐธรรมนูญและศาลจะตัดสินภาพรวมทั้งหมด แต่เรามาดู asset allocation ในการลงทุนนะครับ พุ่งเป้าเข้ามาเอเชีย emerging market โดยตรงทั้งหมด banking แล้วก็กลุ่มของ supply chain energy เอ ไอ ทั้งหมด semiconductor แล้วก็กลุ่มของแน่นอนครับ ทั่วไปในการอุตสาหกรรมต่างๆ ที่อเมริกาต้อง first again นั้นจะเป็นก้าวกระโดดเข้ามาอย่างรวดเร็ว เลือกการลงทุนให้ดีจากนี้เป็นต้นไป ยังไงปรับฐานสุดท้ายของเดือนหน้าก่อนที่จะเกิดต้นปีหน้า และทรัมป์มาทุกอย่างจะเปลี่ยนไป ในเชิงเชิงลึกในการ ก้าวกระโดดมากยิ่งขึ้นในหุ้นจะขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับตลาดนิวยอร์กทั้งหมด แล้วก็ไหลมา emerging market จะ jump ขึ้น สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์แน่นอน โดยเฉพาะจีนฮ่องกงใน Southeast Asia รวมทั้งประเทศไทยก็ได้มีโอกาสแน่นอนเป็นภาพรวมการลงทุน Banking เฟดยังไงต้องลดดอกเบี้ยแน่นอนในเดือนหน้านี้ และปีหน้าลงไม่ต่ำกว่า สอง ครั้งคือ ศูนย์จุดห้า หรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า กลับมาดูกัน Asset ให้ดีนะครับ สินเชื่อ Banking จะต้องเติบโตแกร่งต่อไปได้เรื่อย แล้วก็อุตสาหกรรม Supply Chain เอ ไอ Semiconductor ทั้งหมดก็คือ Delta Qualcomm ปรับฐานรอบสุดท้ายก่อนที่จะเริ่มต้นขึ้นในปีหน้ามีความต้องการสูงในเรื่องของโอกาสของ Work Permit ต่างๆ ที่จำขึ้น Work from Home นั้นจะหมดแล้วกลับมา Work ในออฟฟิศก็จะต้องการคอมพิวเตอร์ พี ซี board ทั้งนั้น นี่คือภาพมอนิเตอร์กลุ่มเหล่านี้จะเติบโตแกร่ง และอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าวิวัฒนาการใหม่ๆ ที่จะจำขึ้น แม้แต่จีนเสนอตัวไปผลิตอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าที่อเมริกาก็จะเกิดขึ้น นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมด การเห็นและต้นทุนจะถูกลงเรื่อยๆ จะเห็นชัดเจนนะครับ ปรับตัวปรับพอร์ตให้ดีจากนี้เป็นต้นไป Banking ชอบตัวไหนซื้อกลุ่มของพลังงานทดแทนก็คือพลังงานเกา บีกีม จี พี เอส ซี แล้วก็กลุ่มของ Healthcare ก็เป็นฐานผลิต consolidate เป็นจังหวะจำขึ้นมอนิเตอร์พอร์ตเพิ่มมากยิ่งขึ้นใน healthcare แล้วก็กลุ่มแข็งแกร่งและเติบโต Data Center Cloud Center แล้วก็ เอ ไอ Chip Supply Chain ทั้งหมด ยังยืนยันว่าเป็นจังหวะปรับฐานปรับพอร์ตเก็บให้ดีนะครับ Delta Qualcomm HANA เค ซี อี ปีหน้าเป็นต้นไป เลือกกันลงทุนจากนี้เป็นต้นไป เจอกันแน่นอนครับ สิ้นปีนี้พันห้าได้ แล้วกลับไปกลางปีหน้าเป็นต้นไปเป็นอย่างต่ำคือ พันหกร้อย จุด ยังยืนยันว่าเป็นมอนิเตอร์ที่ทุกคนไหลบ่าเข้ามาในลงทุนในตลาดหุ้นสต็อกทั้งหมด และ Take Profit กลุ่มของ Financial ของดอลลาร์ออกมาเข้าสู่สกุลทองคำและบิตคอยน์เล่นกันต่อไปในระยะ หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้าเป็นต้นไป เลือกกันลงทุนจากนี้เป็นต้นไปครับ สวัสดีครับ